แนะนำตัวกันสักนิด เริ่มจาก ชนภาจำปาหวาย ชื่อเล่น ฝน หรือน้ำฝน สาวน้อยจากแดนอีสาน จังหวัดขอนแก่น ถือกำเนิดจากคุณพ่อสมแพรและคุณแม่สายใจ ครอบครัวเธอใช้ชีวิตที่จังหวัดขอนแก่นมาโดยตลอด น้ำฝนเรียนจบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนขอนแก่นวิทยายน และเข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น คณะวิทยาการจัดการสาขาการเงิน และต่อปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยรามคำแหง คณะบริหารธุรกิจ สาขาการตลาด ปัจจุบันทำงานในหน่วยงานรัฐวิสาหกิจที่บริษัทขนส่งจำกัด ตำแหน่งเจ้าหน้าที่การตลาด น้ำฝนเป็นคนอารมณ์ดี ช่างพูด รักครอบครัว และที่สำคัญรักสัตว์มาก มาต่อด้วยแซน กิติวัฒน์บุญโชติ หนุ่มกรุงเทพ ถือกำเนิดจากคุณพ่อสมโพธและคุณแม่กอบกูล มีพี่ชายหนึ่งคนชื่อวิม แซนจบมัธยมศึกษาที่โรงเรียนโยธินบูรณะ และเข้าศึกษาต่อปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยหอการค้า คณะนิเทศศาสตร์ สาขาวารสารศาสตร์ ปัจจุบันทำงานผลิตรายการโทรทัศน์ที่บริษัท Bird Eye View Network จำกัด ตำแหน่งกราฟิกดีไซน์และตัดต่อ บุคลิกส่วนตัวเป็นคนร่าเริงช่างพูดรักอิสระ ชอบการท่องเที่ยวและความโลดโผนเป็นพิเศษ เรื่องราวของสองคนเริ่มจากวันหนึ่ง แซนได้มาทำงานอีเวนท์ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น จึงได้เจอกับสาวน้อยคนหนึ่ง เธอน่ารักสะดุดตา แซนจึงตัดสินใจเดินเข้าไปถามชื่อและขออีเมลน้ำฝน เพื่อที่จะคุยผ่าน MSN กับเธอ ระหว่างนั้นทั้งคู่ก็ได้คุยกันเป็นเพื่อนกันตลอดมา แต่ความรักระหว่างทั้งสองคนนี้ก็ยังไม่ได้เกิดขึ้นณตอนนั้น เพราะทั้งคู่อยู่ห่างกัน หนุ่มกรุงเทพ สาวขอนแก่น และแล้วโชคชะตาก็พาทั้งสองกลับมาเจอกันอีกครั้ง น้ำฝนได้มาทำงานที่กรุงเทพ และพรหมลิขิตก็ได้เข้าข้างทั้งสองอีกครั้ง เพราะต่างคนก็ต่างโสด น้ำฝนกับแซนจึงมีโอกาสได้รู้จักกันมากขึ้น ได้ไปเที่ยวด้วยกัน เจอกันมากขึ้น นานวันแซนยิ่งรู้สึกว่ารักน้ำฝนเข้าซะแล้ว พวกเขาจึงตกลงเป็นแฟนกัน และคบกันจนถึงทุกวันนี้เป็นเวลา 5 ปีแล้ว ในที่สุดแซนจึงตัดสินใจขอน้ำฝนแต่งงาน
หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอและฉันก็อาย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 เหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ